สวัสดีครับ วันนี้มาดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ พิมพ์เกศบัวตูม นะครับ ผมก็มี เก็บไว้อยู่องค์เดียวนะครับ ให้ดูพุทธศิลป์ความงดงามก่อนนะครับ พระองค์นี้ค่อนข้างจะงดงามนะครับบล็อกแม่พิมพ์ค่อนข้างจะคมชัดลึกนะครับ พระองค์นี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ พระองค์นี้ได้ผ่านการล้าง ผิวด้านหลังนะครับ เปิดผิวเนื้อผลึกด้านหน้านะครับ ได้หายไปนะครับ แต่จะงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผิวด้านหลังก็จะเห็นผิว ที่อยู่ด้านในขององค์พระนะครับ ที่ก่อนจะตกผลึกเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกศบัวตูม นะครับ ก็เอกลักษณ์เหมือนกันนะฮะ มีเส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัดด้านข้างนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์หรือเส้นบังคับตัดนะครับ อันนี้ให้ดูพุทธศิลป์ก่อนนะครับ จะคมชัดลึกจะเห็นชายผ้านะครับ ตรงหน้าอกนะฮะเข้าไปในร่องแขนด้านขวามือ ได้คมชัดลึกมากนะครับ พระองค์นี้กดแม่พิมพ์ได้ชัดนะครับ ค่อนข้างจะงดงาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ที่ผมบอกว่าด้านหลังเนี่ยได้ผ่านการล้างเห็นไหมครับ ล้างเปิดผิว ผลึกด้านหน้าออก นะครับ ก็จะเห็นเนื้อผิวด้านในสีขาวงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนี่ยผิวด้านในนะครับ อันนี้คือผิวด้านนอก นะครับ ที่มันตกผลึกนะครับ ลักษณะนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดกล้องแล้วค่อยขยายผิวเนื้อให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ความงดงามของ ผิวเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ให้เราดูเนื้อหาความเก่าสิ่งต่างๆที่เกิดกับองค์พระนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้พระแท้ไว้กราบไหว้บูชาหรือขึ้นคอสักองค์หนึ่งสององค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ ท่านทำไว้สืบทอดศาสนาเราเนี่ย ค่อนข้างจะ มีมากมายนิดนึงนะครับ ตอนนี้ เริ่มได้ออกมาแพร่ กระจายให้คนไทยได้กราบไหว้บูชากันก็มากมายแล้วนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ มีการกีดกั้น พระสมเด็จวัดระฆังตอนนี้ คนเขาเริ่มศึกษาเรียนรู้ ว่าหลักความจริงพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยดูเนื้อหาความเก่า ก็จะมีมากมายนะครับ ที่ผ่านเวลาร้อยกว่าปี เดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องเพื่อให้ดูเนื้อหาขององค์พระได้งดงามนะครับ เผื่อท่านจะได้จดจำเนื้อหาความเก่าไว้ ศึกษาหาพระมากราบไหว้บูชากันนะครับ อันนี้ก็ติดกล้องขยาย ให้ดูผิวเนื้อ ขององค์พระนะครับที่มีผลึกค่อนข้างจะงดงามนะครับ พระเกศก็คมชัดนะครับคมชัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูความงดงามผิวเนื้อพระที่มีความเก่า ให้ท่านสังเกตตรงวงแขน นะครับหน้าอก นะครับชายผ้า ที่เข้าไปซอกแขนด้านขวามือก็จะคม ล่องล่องหน้าอกเห็นไหมครับก็จะคมชัดลึกเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยยุคปลายเนี่ย นะครับ บล็อกแม่พิมพ์ค่อนข้างจะสวยงามงดงามนะครับ เนี่ยวงแขนของเกศโบตูมนะครับค่อนข้างจะ slope สวยงามนะครับ แต่เอกลักษณ์ของกลุ่มช่างก็คือหัวไหล่ด้านซ้ายมือองค์พระเห็นไหมครับจะบาง นะครับเนี่ยบาง นะครับส่วนด้านขวามือก็จะโค้ง ล่ำสวยงามนะครับองค์นี้สมบูรณ์นะครับ นี่คือความงดงาม ของพระแท้ที่มีเนื้อหาความเก่า ให้ดูใบหน้า แล้วก็พระเกศเห็นไหมครับจะมีความงดงามมากนะครับ นี่นะครับ คม สวยงามตามแบบวัดระฆังนะครับ นี่เรามีโอกาสได้พระแท้เรียนรู้ไว้ครับไม่ยากนะครับพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยปลายพระเกศเห็นไหมครับ เนี่ยก้อนเม็ดมวลสารนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดงฝังอยู่ในเนื้อติดกับก้อนสี หินสีเทาเห็นไหมครับฝังอยู่ในเนื้อ แล้วก็จะเห็นก้อนมวลสารต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยก้อนมวลสารต่างๆที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยก้อนเนื้อผงพิเศษ ตรงหัวเข่าขององค์พระเห็นไหมครับงดงาม ค่อยๆให้ท่านได้ดูนะครับ เนี่ยเม็ดหินสี ขาวขุ่นเห็นไหมครับกลมๆอยู่ในซอก รอยแยกเห็นไหมครับ เนี่ยค่อยๆไล่ท่านดูนะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นปลายเท้านะปลายเท้า นะครับ เส้นแซมต่างๆของฐานนะครับนี่ ก้อนมวลสารหรือก้อนผงนะผงพิเศษหรือผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับ ให้ท่านดูเนื้อหาการแยกตัวหดตัวของพระผ่านเวลานาน ต้องมีความเก่าของผิวเนื้อพระนะครับ นี่ นี่คือความงดงามของพระแท้นะครับที่ทันยุคท่านสมเด็จโต เนี่ยความหดเหี่ยวของเส้นซุ้ม นะครับ ก้อนผงเห็นไหมครับผงพิเศษเนี่ยเป็นก้อน ยุบตัวลงไปตรงพื้น ตรงปลายหัวเข่า นะครับก้อนผงพุทธคุณ นะครับ เนี่ยก้อนผงต่างๆนะครับ ค่อยๆให้ท่านดูกันนะครับ ก้อนผงพิเศษนะครับ เม็ดหินสีเทานะมี นะครับ ด้านหน้านี้จะผลึกเขาเรียกว่าผลึกของเนื้อพระเนี่ยค่อนข้างจะ หนานะฮะหนา งดงามเพราะมันผ่านกาลเวลามานานนะครับ มันต้องมีผลึกของเนื้อพระนะครับ เม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง ดำๆนี้ก็เขาเรียกว่าผงก้านธูปแหละเนี่ยดำๆตรงเนี้ย เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าเม็ดดำ หรือผงก้านธูปนะครับสีดำๆเม็ดที่อยู่ในรูเหล่านี้เขาเรียกว่าก้อนผงพิเศษหรือก้อนมวลสารนั่นแหละครับเนี่ย เนี่ย นะฮะฝังเป็นก้อนอยู่ ก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่นะครับ ท่านดูหน้าอกงดงามไหมฮะ นี่คือพระแท้ที่ผ่านกาลเวลาเนี่ยนะฮะ ฝีมือมนุษย์มันทำไม่ได้นะครับลักษณะนี้นะครับเนี่ย เนี่ยความงดงาม บล็อกแม่พิมพ์ได้คมชัดนะครับลึกนะครับเนี่ย เนี่ยงดงามมากครับ เนี่ยพระเกศนะครับงดงาม ก็จะมีใบหูสองข้างนะฮะเนี่ย มีหูสองข้างเห็นลำไรนิดนึงนะครับลำไรนิดนึง นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้คือผิวด้านหลังที่ได้เปิด นะครับได้ผ่านการล้างนะครับ ก็จะงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับจะเห็นเนื้อในได้สวยงาม เนี่ย นี่คือผิวด้านในขององค์พระ นะครับ เนี่ยองค์นี้ได้ผ่านการล้างนะฮะล้างผิว ผลึกออกนะครับ แต่นานนะฮะล้างมานานมากแล้วนะครับ ผมสันนิษฐานนะเพราะผมได้มาก็แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นเนื้อในได้งดงามนี่คือพระที่ผ่านการล้างของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ก็จะมีผิวลักษณะนี้นะครับ กว่าที่จะเติก เกิดผลึกขององค์พระเนี่ยหนาเนี่ยต้องใช้เวลานาน นะครับ นี่ นี่ความงดงาม ผิวเนื้อพระของพระสมเด็จวัดระฆังครับเนี่ย ก้อนผงพิเศษเห็นไหมครับ มันมันจ้ำจ้ำเนี่ยของมันตังอิ้วนะครับ เนี่ยเม็ดแดงเนี่ยเม็ดแดงเนี่ยเม็ดแดง ค่อยๆไล่ท่านดูกันนะครับความงดงาม เนี่ยผิวที่เปิดออกไปนะครับ นี่มีความงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวขยายให้ดูชัดๆนิดนึงเนี่ยครับ นี่ ขยายเยอะไปนะครับอ่าเนี่ยครับ งดงามไหมครับเนี่ยผิวด้านในนะครับ ความงดงามของผิวพระแท้ครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกทีนะครับ อันนี้คือด้านหน้าที่มีผลึกค่อนข้างจะหนานะครับผลึกของเนื้อพระนะครับ เนี่ยดูใบหน้าเห็นไหมครับ ผิวด้านในก็จะขาวๆเห็นไหมครับขาวๆเนี่ยผลึกมันจับตามผิวด้านนอกเขาเรียกว่าผลึกของเนื้อพระนั่นแหละครับ มันเกิดจากกาลเวลาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆมันต้องมีผลึก สร้างผลึกของเนื้อพระขึ้นมาเขาเรียกผลึกแคนไซนั่นแหละครับ เนี่ยผิวด้านในเห็นไหมครับขาวๆนวลๆนะครับ งดงามครับเนี่ยงดงามมากนะครับ เนี่ยดูใบหน้าฮะงดงาม เดี๋ยวดูหน้าอกนะครับหน้าอกขององค์พระชัดๆนี่นะครับงดงาม เนี่ยท่านดูตรงชายผ้า เข้าไปตรงซอกแขนสวยงามมากครับเนี่ย ที่ผมทำก็อยากให้ท่านได้เรียนรู้ ศึกษาเนื้อหาของพระนะครับ มีหลายวรรณะ แล้วแต่จะเกิดผลึก เกิด สิ่งต่างๆตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามผิวนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่สภาพการใช้งานการเก็บ การรักษาพระมวลสารที่ผสมเข้ามานะครับ แล้วแต่ มันจะเกิดขึ้นกับองค์พระนะครับ เราอย่าดูเนื้อพระวรรณะเดียวนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังมันมีหลายวรรณะ แล้วแต่ที่ผมบอกว่าการใช้งานการเก็บรักษาต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ถ้าสิ่งผมทำเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจ ผมจะได้ทำให้ท่านได้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังศึกษาไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ยิ่งดูยิ่งซึ้งฮะ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ถ้าท่านโชคดีก็มีโอกาสได้พระแท้ไว้กราบไหว้บูชากันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ นะเกศบัวตูมนะครับ งดงามนะครับ ตามแบบของวัดระฆังนะครับ สวัสดีครับ